ผลไม้เกาหลีหลายชนิดโดยเฉพาะที่ซื้อตามซูเปอร์ใหญ่ๆ จะมีบอกค่า Brix ซึ่งเอาไว้ใช้บอกค่าความหวานของผลไม้ชนิดนั้นด้วย จริงๆ ค่า Brix เนี่ยไม่ได้วัดแค่น้ำตาลที่อยู่ในผลไม้เท่านั้นค่ะ แต่จะวัดของแข็งทั้งหมดที่ละลายอยู่ในผลไม้ ซึ่งของแข็งที่ว่าเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือน้ำตาลค่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอาค่า Brix เนี่ยค่ะมาบอกค่าความหวานของผลไม้ถึงจะไม่ได้ถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ตาม ซึ่งค่า Brix เนี่ยนอกจากจะวัดปริมาณน้ำตาลแล้ว ยังวัดความเป็นกรดเกลือแร่ไขมันรวมถึงวิตามินต่างๆด้วย ซึ่งผลไม้แต่ละชนิดก็จะมีค่า Brix มาตรฐานแตกต่างกัน โดยถ้าผลไม้ชนิดไหนที่ค่า Brix เนี่ยถึงค่ามาตรฐานแล้ว ก็แสดงว่าสุกแล้วพร้อมเอาออกนำมาขาย
ซูเปอร์ใหญ่ๆในเกาหลีอย่างเช่น อีมาร์ท ก็จะมีการบอกค่า Brix ที่หน้ากล่องของผลไม้ด้วยค่ะ
อย่างเช่นส้มที่ไอรีนซื้อมารอบนี้ค่ะ ที่หน้ากล่องเขียนไว้ว่าค่า Brix มาตรฐานคือ สิบ แต่ว่าส้มตัวนี้นะคะค่า Brix สูงถึง สิบสอง แสดงว่าจะหวานกว่าปกติ ไอรีนลองชิมแล้วก็หวานจริงๆค่ะ และอีกผลไม้ชนิดหนึ่งที่มักจะระบุค่า Brix ด้วยก็คือแตงโมค่ะ เพราะว่ามันแพงและขนาดค่อนข้างใหญ่ด้วย ไอรีนคิดว่ามันดีมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่เลือกผลไม้ไม่เก่งเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเดาสุ่มเอง ก็ให้ดูค่า Brix นี่แหละค่ะ เราจะได้เลือกผลไม้ให้มีรสหวานแบบมั่นใจมากขึ้น ไอรีนคิดว่าถ้าที่เมืองไทยใช้ระบุ Brix เนี่ยก็คงจะดีเหมือนกัน และเพื่อนๆมีเทคนิคในการเลือกซื้อผลไม้เกาหลีให้หวานอร่อยยังไงบ้างคะ?